สวัสดีครับทุกท่าน ผมแทนเนอร์กิฟผมเป็นผู้จัดการฝ่ายการสื่อสารทางเทคนิค ผลิตภัณฑ์ฟาร์มาเน็กซ์ซึ่งอยู่ในทีมวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ผมรู้สึกตื่นเต้นมากที่จะได้พูดถึงโปรตีน และการพัฒนาที่น่าตื่นเต้นสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรา โปรตีนคืออะไร โปรตีนเป็นสารอาหารหลักที่มีการย่อยสลายเป็นเปปไทด์และกรดอะมิโน ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญสำหรับร่างกายของเรา โปรตีนในร่างกายมนุษย์ประกอบด้วยกรดอะมิโนถึง ยี่สิบ ชนิด โดยมี เก้า ชนิดที่จำเป็นและสามารถได้รับจากการทานอาหารเท่านั้น โดยทั่วไปเรารู้ว่าโปรตีนมีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของระบบอวัยวะทั้งหมด รวมทั้งกระดูกและกล้ามเนื้อ ซึ่งได้รับการพิสูจน์แล้วในการศึกษาทางวิทยาศาสตร์มากมาย แต่ความจริงแล้วประโยชน์ของโปรตีนมีมากกว่าแค่การเสริมสร้างกล้ามเนื้อ เราต้องการโปรตีนเพื่อผลิตแอนติบอดีบางชนิดสำหรับระบบภูมิคุ้มกันของเรา โปรตีนถูกใช้ในการสร้างฮอร์โมนและเอนไซม์สำหรับปฏิกิริยาและกระบวนการต่างๆในร่างกาย และโปรตีนยังพบได้ในกระดูกและแม้กระทั่งเส้นผม ผิวหนัง และเล็บของคุณ พอคุณได้รู้ประโยชน์ทั้งหมดของโปรตีนแล้ว ให้คุณลองคิดดูว่าถ้าคุณได้รับโปรตีนไม่เพียงพอ เนื้อเยื่อและระบบเหล่านี้ อาจได้รับผลกระทบอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อที่อ่อนแอลง ภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอลง และแม้กระทั่งร่างกายอ่อนแอหรือความเมื่อยล้าเป็นต้น เราทราบดีว่าโปรตีนมีความสำคัญ แต่พวกเราอาจไม่ได้รับโปรตีนที่เหมาะสมเนื่องจากวิถีชีวิตที่เร่งรีบ บางครั้งคุณก็มีเวลาไม่พอที่จะทำมื้ออาหารที่สมบูรณ์ได้ บางครั้งคุณก็พยายามคำนวณสิ่งที่คุณทานเพื่อหลีกเลี่ยงแคลอรี่ที่มากเกินไปจากแหล่งอาหารโปรตีนอื่นๆ และถึงแม้ว่าคุณจะรู้ว่าโปรตีนนั้นสำคัญ แต่ก็ไม่มั่นใจว่าจะหาโปรตีนที่คุณภาพดีได้อย่างไร หรือแม้กระทั่งคุณพยายามที่จะลองทานโปรตีนเชคที่รสชาติไม่อร่อย เพราะเราเข้าใจคุณ เราจึงหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับคุณ เพื่อเติมเต็มส่วนที่ขาดไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรสชาติที่อร่อย มีคุณภาพ มีแคลอรี่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย และดื่มง่าย พกพาสะดวก ขอแนะนำให้รู้จักกับ TRGO Protein Plus โปรตีนจากพืชที่มีจากถั่วเหลือง ทีอาร์โก Protein Plus เหมาะสำหรับผู้ที่รับประทานมังสวิรัติ เราได้เพิ่มโปรตีเอสไปใน TRGO Protein Plus ซึ่งเป็นการผสมผสานของเอนไซม์ที่ช่วยเสริมระบบการย่อยโปรตีน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมกรดอะมิโน คุณอาจเคยได้ลองโปรตีนเชคหรืออาหารที่มีจากพืชมาก่อน และสังเกตว่าโปรตีนที่มาจากพืชนั้นมีความสามารถในการย่อยที่ต่ำ และนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงได้เพิ่มเอนไซม์โปรตีเอสซึ่งได้รับการพิสูจน์แล้วทางคลินิกว่าช่วยให้ร่างกายย่อยสลายโปรตีนให้เป็นเปปไทด์และกรดอะมิโนที่มีขนาดเล็กลงเพื่อการย่อยอาหารที่ดีขึ้น เอนไซม์เหล่านี้ยังมีส่วนช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมกรดอะมิโน โดยเฉพาะกรดอะมิโนสายโซ่กิ่งอย่างลิวซีน ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการกระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนของกล้ามเนื้อ เพื่อสร้างและเสริมกล้ามเนื้อ ดังนั้น TRGO Protein Plus จึงเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับทุกคนที่ต้องการเพิ่มการบริโภคโปรตีน และเหมาะสมกับคนที่ active และที่มากไปกว่านั้น TRGO Protein Plus ยังมาในรสชาติของชานมไข่มุกแสนอร่อย นี่จึงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเพื่อสุขภาพสำหรับคนที่ชื่นชอบและหลงรักในรสชาติของชานม แต่กลัวเรื่องแคลอรี่ที่สูงในชานมทั่วไป ทีอาร์โก Protein Plus ในรูปแบบซองที่พกพาสะดวก หนึ่งซองเทียบเท่ากับหนึ่งหน่วยบริโภคของโปรตีนที่ไม่ใช่เนื้อสัตว์ ดังนั้นหากคุณต้องการจะทานเพียงซองเดียวก็ได้ หรือหากคุณต้องการทานรวมกับอาหารที่มีโปรตีนต่ำ หรือของว่างเพื่อเพิ่มโปรตีนก็สามารถทำได้เช่นกัน ผมรักในความทานง่ายของผลิตภัณฑ์ เพราะไม่ว่าจะทานเดี่ยว ทานคู่มื้ออาหาร หรือทานเป็นมื้อว่างเพื่อเพิ่มโปรตีน จะทานตอนไหนก็ได้ที่คุณต้องการ ในที่สุดก็ถึงเวลาสำหรับ TRGO Protein Plus แล้ว แค่ผสมหนึ่งซองกับน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ในแก้ว shake shake และดื่ม เสริมโปรตีนในแต่ละวันของคุณด้วย TRGO Protein Plus ทีอาร์โก โปรตีนเสริมจากพืช รสชานมไข่มุก เติมเต็มทุกไลฟ์สไตล์ active